อ่ากับสุขสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอ่ามื้อนี้ก็
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เสี่ยวมาที่เมืองเพียงแล้วก็ มาปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาแล้วก็ตำบักหุ่งเอ้ยมีมะเขือโรยเด้อ อ่ากินแบบวิถีพื้นบ้านพี่น้อง อ่ากินแบบวิถีชีวิตเฮา หาได้แล้วก็กินเมื่อคืนนี้ไปใส่มองก็ได้ สองสาม โลนี่เป็นปลาใหญ่ๆตัวใหญ่ มันหัวบ่มีแล้ว <laughs> มันเด็ดไปแล้ว
มันทึกมองทึกมองแล้วมันฮ้อนครับ
อ่า มาเด้อกินกันเด้อพี่น้องเด้อรับชมอยู่ใส่อยู่แขวงใดจังหวัดใดอยู่ไทยอยู่ลาวคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เฮากินกันมา มามามา จวดพี่น้อง
จวนเลยเด้อพี่น้องเนาะ
อ่าตำบักหุ่งแซ่บๆ อืม นี่เปิดซากก่อนเขา
นะจวดเลย
ป้าบอกพี่น้อง เพราะช่วงนี้บ่มีไข่เนาะ อืม อืม
อืมคักคักคัก ธรรมชาติได้เลยอืม
ใช้มือเลย
ฮ้อน โอ้ตัวนี้มันฮ้อน
บ่ได้หลายพี่น้องเมื่อคืนนี้ประมาณสามโล แล้วก็มาเฮ็ดปิ้งกินนะ มะเขือเหลืองกับตำบักหุ่งพี่น้อง ไปซอกซื้อส้มผักกาดแล้วบ่มีเนาะ
คักคักคักคมคักเด้อพี่น้องเด้อปลาบอก
อืมขอบคุณครับ พี่น้องฝากพี่น้องติดตามว่า ในช่องวิถีชีวิตคนเฮาในคนลาว เนาะ จะอัปเดตให้พี่น้องในการกินกันอยู่แบบนี้แหละกินแบบธรรมชาติพี่น้องอืม กินแบบธรรมชาติที่ว่าเฮาหาได้ก็กินไปเป็นแบบนี้เนาะจะบ่ จะบ่เอาเรื่องอื่นมามาเว้าเลยเนาะเอาเพียงแบบวิถีชีวิตเนาะอืม จะมีโอกาสจะไปบ้านบ้านเสี่ยวเนาะจะไปถ่ายอันน่ะ ทุ่งนาเมืองเพียงแต่ว่าเขาก็ถ่ายมาบัดนึงแล้วเนาะให้พี่น้องรับชมแล้วก็ยังอีกจุดหนึ่งที่ว่าสำคัญที่สุดพี่น้องและต่อรับชมว่า เขาจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอ่า การกินอยู่และการไปมาของพี่น้องชาวเมืองเพียงเนาะอ่าเพิ่นจะเป็นไปแนวใดเราก็รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปอาจเห็นแน่นอน คลิปนี้มา กินก่อน อ่า
คลิปหน้าเขาสุกเรื่องพอดี
อืมเข้าสู่เรื่องที่ว่าเป็นเวลาเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มออกแล้วเขาหน้าเมืองเปียง
อ๋อ คือไทเฮาอยู่ไชยบุรีนี่คือ อ่าบ่าวบุญยงนี่บ่บ่มีนาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่มีนามีแต่ใช้ชีวิตหาอยู่หากินแบบธรรมชาติได้เลยแหละ ไอ้ตัวเสี่ยวเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะเพิ่นมาให้กินก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจนำเพิ่นมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีที่สุดที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามก็ได้หาปูหาปลาสู่เพิ่นกิน <laughs> ได้ปลา สามสี่ โลพี่น้องอันนี้เราเราจะปิ้งบ่หมดเทื่อเนาะปิ้งหมดเทื่อเดี๋ยวเอาค่อยกินค่อยไปแล้วจะน้อยครับเฮ็ดกินอย่างอื่นตึมไก่ก็เชียวอืมอ่ามาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินนำกันแต่ว่าเราจะบ่บ่เน้นกินเหล้าเถอะเนาะ
เอา ไม่ทูมวัฒนัทเอาแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ย
เออเอาแบบสดๆเลยสดๆเลย
ธรรมชาติธรรมชาติเลยอืม
ธรรมชาติเลย ใส่มือนี่แหละพี่น้องพี่น้องรับชมอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเนาะมีความคิดเห็นประการใดแล้วคอมเมนต์มาใต้คลิปพี่น้องมักคลิปใดเขาจะเฮ็ดให้กินให้ให้เบิ่งเนาะ
แซ่บจังเด้อปลาบ้อง
อืม โอ้สุดยอด
นะสุดสุดยอดคมเลยเนี่ย
อืมแต่เมื่อเช้าเขาก็ได้เฮ็ดกินแบบซอยซีนแต่บ่ได้เฮ็ดลงคลิปเนาะแบบมาไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วสัญญาณมันตัดมันก็เลยได้เศร้าโอ้นี่เป็นเป็นมื้อสิบสี่ค่ำพี่น้องเป็นมื้อเข้าประดับดินเนาะเข้าประดับดินถือว่า
สิบห้า สี่เป็นสิบห้า
สัญญาณมื้อนี้ถือว่ายุ่งยากขนาดเราจะไลฟ์สดก็ไลฟ์บ่ได้เพราะว่าสัญญาณมันยากเพราะว่าพี่น้องเขาเจ้าอยู่หลวงพระบางเพิ่นมีการแข่งขันเรือยาวพี่น้องมีการแข่งขันเรือยาวทำอิฐก็ว่าบ่าวบุนยงก็จะไปแหละช่องวิถีชีวิตก็จะไปแต่ว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเนาะหนึ่งเศรษฐกิจสองมากะสภาพครอบครัวก็มีเรื่องมีราวมีการคำว่าคำว่าในนึงแล้วก็ที่จะได้โจะเนาะก็ฝากถึงพี่น้องหลวงพระบางที่รับชม
สภาพแวดล้อมบ่พร้อมว่าซั่นซะ
อืม แล้วแม่แม่แม่จะไปล้อมบ่พร้อมเอาก็ได้โจะเอาอีกหลายปีจะได้ไปพี่น้อง
สภาพแวดล้อมบ่อำนวย
อืมอืมแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
ขออภัยเนาะเมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องมึงเวลาไปใส่มองแต่มื้อนี้มาให้ได้กินเนาะเนื่องจากว่าไปผู้เดียวมันจะยากหนึ่งอ่ากลางคืนสองมากับมันสภาพฝนตกเนาะเอาบ่สามารถถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้อันนี้ขอโทษกับไปพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ใส่ก็แล้วแต่ขอความร่วมไม้ร่วมมือกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยมาเด้อไม่ต้องเด้อฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศพี่น้องคนลาวอยู่ต่างประเทศเนาะที่รับชมอยู่ใส่กะหายากจะได้กินพี่น้องอาหารแบบอีสานบ้านเฮาหรืออีสานแบบคนลาวลาวเนาะ
แบบลาวๆเลยเนี่ย
อืม
แบบลาวๆแท้ๆแหละอันนี้แต่
เฮาหามาแล้วก็ได้กิน
บักฮุงกับปิ้งปลา
อืม
สมผักกับปิ้งปลา
แซ่บหลายแซ่บหลาย
สุดยอดสุดยอดเด้
สุดยอดสุดยอด
อ
เพราะว่าเนื่องจากเวทีมื้อนี้มื้อค่ำเราก็ เวลาเฮ็ดคลิปเราจะบ่เปิดเพลงพี่น้องย้านติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ ขอโทษขอให้พี่น้อง เพราะเฮ็ดมาแล้วก็ติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเราก็บ่อยากเฮ็ดตื่ม อืม อืม แต่ว่าเราก็เฮามีอยู่นี่แหละฮักบ่เย็นเทื่อเนาะ ย้านติดลิขสิทธิ์หรือว่าย้านติดแผ่น ที่ว่ามันเพิ่นเพิ่นจะมีกฎหมายเพิ่นมีระเบียบการคุ้มครองของการเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ฉันขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาพวกเฮา อ่าเฮาจะดำเนินฮอดใส่ก็จะบ่ฮู้ อืมเพราะว่าคลิปเฮาก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆและให้พี่น้องได้รับชมแบบวิถีชีวิตคนลาวของเฮาเนาะ จากนั้นมาฮอดนี้การกินของเฮาก็สิจบเพียงนี้เนาะ อ่ารอติดตามคลิปต่อไปเนาะ
เจ้า
อ่าว่าจะเฮ็ดเป็นแนวใด
เจ้าเจ้า
เอาขอขอบขอบใจพี่น้อง
ขอบใจขอบใจขอบใจเบิดทุกคน
ขอบใจ